สวัสดีครับมาอยู่กับผม VOG-su วันนี้เราจะมารีวิวในของรถที่หลายๆคนเขาถามมาในไลน์แล้วก็ถามมานะให้ผมรีวิวคันนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะรีวิวเดี๋ยวขออนุญาตทำการสุ่มกันเลยนะครับว่าผมจะหมดประมาณกี่หลอดแล้วเดี๋ยวตีเป็นเพชรให้นะมาสุ่มกันเลยนะครับลุยครับตาแรกครับโอ้โหสองช่องครับพี่น้องมารัวๆเลยฮะไอ้ยารัวที่ไหนเอาช่องที่สามสี่ห้าโอ้ยสี่ช่องสวยครับพี่มันต้องอย่างนี้ฮะพี่ๆครับนี่แจ่มเลยลุยกันต่อครับช่องที่ห้ามาแล้วนะฮะวิวิผมว่าผมน่าจะดวงดีนะเนี่ยช่องที่หกมัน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 ง่ายนะฮะช่วงแรกๆนะมันจะง่ายช่วงแรกๆเพราะงั้นเนี่ยมันจะไปยากช่วงมันจะได้ยากในช่วงหลังๆคือยากตรงไหนช่องที่หกมาแล้วครับพี่น้องอันนี้คือแบบเซอร์เลยนะแบบไม่ไม่ว่าอะไรเลยผมว่าน่าจะได้อยู่ประมาณจะช่องนะครับหลอดทั้งหมดที่ผมมีก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าหลอดนะน่าจะได้ถึงเจ็ดช่องถ้าดวงดีหน่อยก็แปดช่องนะครับก็บ้าอยู่งั้นนะครับ <coughs> โอเคนะครับอุ้ยได้แค่เจ็ดช่องครับโอ้โหเสียดายมากเลยแต่ก็ตามที่หวังไว้นะตามที่คาดไว้เลยก็คือได้ถึงแค่เจ็ดช่องนะเดี๋ยวขออนุญาตทำการซื้อแล้วก็ลุยกันต่อเลยนะครับอ่าซื้อเป็นที่เรียบร้อยครับอีกหนึ่งร้อยหลอดนะครับทุกคนเก้าสิบเก้าหลอดนั่นแหละเดี๋ยวว่าผมจะได้ไหมฮะ <coughs> มาช่องที่แปดมาอืมช่องที่แปดมาแล้วครับมาโอ้โหลุ้นเนี่ยมันต้องลุ้นสองช่องสุดท้ายนี่นี่ช่องที่เก้ามามาครับได้ยาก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 มาโอ้โหไม่มาพี่มาโอ้ยเอาโอ้โหโคตรเกลือพี่มันต้องอย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้อีกสักห้าสิบหลอดนะลุยกันเลยนะครับไปจับไปครับถาวรถาวรอย่าอย่าให้เยอะกว่านี้เลยนะขอขอเถอะอย่ามามาโอ้โหมาโอ้โหมาเหอะโอ้ยไม่ได้ครับทุกคนซื้ออีกสามสิบหลอดนะฮะลุยได้เลยไหม <laughs> เฮ้ยอย่าเกลือกว่านี้เลยมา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 เอ้ยมันต้องอย่างนี้ครับสวยครับพี่น้องจามไปเลยจามไปเลยถาวรนะครับแม่ถามว่าดวงดีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมคำนวณมาแล้วว่าที่ผมส่งไปเนี่ยผมใช้ไปเท่าไหร่กี่เพชรกี่หลอดนะฮะถามว่าดวงดีไหมก็ต้องมาสรุปกันก่อนผมหมดหลอดอยู่ที่สามร้อยยี่สิบสี่หลอดครับถ้าตีเป็นเพชรก็อยู่ที่ แปดพัน เพชรตีกลมๆนะ แปดพัน เพชรครับถือว่าไม่เกลือไม่เกลือนะฮะที่เอ่อเขาแจกแล้วก็รวมหลอดที่ผมซื้อในร้านค้ามาแล้วนะครับโอ้ยโทรมาบ่อยจังเลยพาทุกคนมาดูในของตัว skill กันเลยดีกว่าว่า skill มีอะไรบ้างนะครับทุกๆสามครั้งที่คุณใช้ในตัวหรือใบพัดความเร็วสูงสุดพื้นฐานจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะเวลา เก้าจุดสอง วินาทีและพลังในตัวจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเครื่องอัพไปทางด้านสายซ้ายนะครับสายสุดส่วนล้อก็สายสุดนะครับเชื้อเพลิงสายสุดครับเทเบิลสายกลางนะครับ เอาใหม่รอบหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องสายซ้ายสุดล้อซ้ายสุดครับเชื้อเพลิงซ้ายสุดเทเบิลก็สายกลางนะครับแล้วก็ M Tank สายเดียวนะเดี๋ยวเราไปทำการ test กันเลยดีกว่าว่ามันจะแรงขนาดไหนกัน test ด้วยความเร็วตามปกติในของรถลาเดคอกันเลยวิ่งอยู่ที่สองร้อยห้าโอ้โหแรงเอาเรื่องนะธรรมดานะ ตามด้วยในของ ซี ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้าจุดแปด ก็ เอ่อกลางๆครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสี่จุดสอง ก็ถือว่าแรงครับ ตามด้วยของ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า ครับถือว่าแรงนะครับ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ติด skill นะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ ครับ ความเร็วสูงสุดที่ตัวรถทำได้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู พร้อมกับติด skill อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ นะฮะแล้วถ้าในตัว pure ๆวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดสิบหกจุดห้า ประมาณนี้ครับถือว่าแรงนะเอาเรื่องอยู่นะ มาโชว์รถใหม่กันหน่อยหลายๆคนก็จะรีวิวหรือว่าดูไปแล้วนะครับและวันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนทราบ ว่ามันดีขนาดไหนมาในของสนามเลียนบูธกันก่อนว่าเลียนบูธดีไหม เอาตัวซูเปอร์สตาร์ครับ นี่เก็บในโตนิดหนึ่งครับถือว่าในโตค่อนข้างสวยเลยนะ นี่เก็บในโตนิดหนึ่งครับ โอ้ดิเก็บในโตนิดหนึ่งครับ ที่หนึ่งอย่างโหดครับ ที่หนึ่งมาตีนฮะ มาอุ้ย เกิดร่วงครับรอดอยู่รอดอยู่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู Over Dit ต่อ boost เข้าไปในสอง boost แล้วก็ Over Dit ครับ มาเลี้ยง boost มา อ่า โอ้โหพลาดอ่ะทุกคน รถแรงเกิน โอ้ยดิสค่อนข้างดีนะครับการดิสการทำเทคนิคเนี่ย โอ้ยทำทำติดค่อนข้างง่ายนะคันนี้ ดิสเก็บในตัวนิดนึงครับ เออทำเทคนิคติดค่อนข้างง่ายนะระยะในตัวอะไรงี้โอ้ยมือลั่นโดน อี ซี ยู โอ้เสียดายโคตร การเก็บในโต ถือว่าเก็บยากอยู่นะฮะคันนี้ แต่การทำเทคนิค โอ้ยติดง่ายเอาเรื่อง โอ้ยติดง่ายครับติดง่ายการเลี้ยวอะไรอย่างงี้ถือว่าเลี้ยวได้ค่อนข้างง่ายเลย ตอนเลี้ยวบูท แฮ่ระยะบูทก็กลางๆนะครับเออไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะ โว้ยอุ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 ้ยรถลายครับแหมไหลโชว์ไปหนึ่งทีชนะเลยสิครับ แล้วในของตัวรถลาเดคอของเราเนี่ย มันเป็นรถที่เหมาะกับการใช้ไนโตรนะครับ เหมาะเพื่อสนามแบบนี้เลย ใช้ไนโตรเลย นี่นี่นี่เก็บไนโตรครับ ใช้ไนโตรยังยังความแรงยังไม่เพิ่ม ความแรงยังไม่เพิ่ม ยิ่งใช้ไนโตรรถก็ยิ่งแรงนะ เพราะว่า skill มันจะติดนะฮะ ใช้ไนโตรทุกๆสามครั้งนะครับ เพิ่มความแรงมา เพิ่มเยอะเลยนะ แล้วก็เพิ่มอัตราเร่งนะของไนโตรด้วยนะครับ โอ้โห ที่หนึ่งอะครับ ทุกคน มาในของสนามอารันติสรีเวิร์สเอาเรื่องไม่มีใครตามทันเลย นี่เก็บไนโตรนิดนึงครับ เป็นรถที่ค่อนข้างเก็บไนโตรยากนะคันนี้ ถ้าเราไม่มีสัตว์เลี้ยงช่วยเก็บไนโตรนี่เก็บค่อนข้างยากเลย โอ้โหยังสวยอะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เห็นไหมไนโตรไม่เต็มครับ เราต้องดริฟเก็บด้วย ถือว่าเป็นรถที่เก็บไนโตรค่อนข้างยากนะ อืดอืดอืดยังยังยังไม่ล่วง ยังไม่ล่วงยังได้อยู่ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู เข้าไป เรียบร้อยสวยงามครับ สวยงามโอ้เล่นง่ายครับคันนี้เล่นง่าย แต่เก็บไนโตรยากครับอ้าวตกลงยากหรือง่ายฮะ เก็บไนโตรนิดนึงครับ หืมทำเทคนิคติดง่ายครับคันนี้ โอ้ยกันเลี้ยวกันดริฟเนี่ยง่ายเลยนะ ติดแค่เก็บไนโตรยากนิดนึงนะครับ ถ้ามีสัตว์เลี้ยงช่วยเก็บใน M Tank หรือว่าไนโตรเนี่ยถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีนะ มาลองในของสนามต้นเกมกัน ถ้าเป็นสนามต้นเกมเนี่ย จะเล่นได้ดีไหม แต่พูดได้นะ ผมคงจะพูดได้เลยนะว่าไม่ดีนะครับอุ้ยเมื่อกี้แอบเก็บไนโตรยากนะเนี่ยไม่เต็มนะฮะทุกคน มันไม่เหมาะกับสนามต้นเกมอะถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้แหละ แต่ว่ามันไม่ดีโอ้ยบูสซ่าน่ะ ถามว่าเล่นได้ดีไหมก็เล่นได้ครับ แต่ แต่มันไม่เหมาะครับ ถ้าเป็นพวกรถต้นเกมมันจะเหมาะกว่านะฮะ นี่นี่นี่ยังฟิวยังฟิวอุ้ยระยะไนโตรนี้เอาเรื่องนะครับ เก็บไนโตรยากเนี่ยไนโตรไม่เต็ม อุ้ยระยะไนโตรนี่ได้เลยนะ ไม่ธรรมดานะ ระยะไนโตรเนี่ย เยี่ยมบูทมา เออบูทได้อยู่กลางๆถือว่า ไม่น่าเกลียดครับ ระยะไม่ได้บูท อุ้ยทำพลาดครับแม่เทคนิคพลาด เฮ้ย ชน เสียของจัดโอ้ยรถหลายรถหลายรถหลาย ได้อยู่ ดีอยู่นะดูรวมๆก็โอเคอยู่นะรถ Bladecore Phantom ที่เราสุ่มได้กันเลยดีกว่านะครับ แปดพัน เพชรนะถือว่าเกลือไหมสำหรับผมก็ถือว่าอยู่ใน rate ที่เอ่อไม่โชคดีแล้วก็ไม่เกลือนะฮะอยู่ rate กลางๆนะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบสี่หลอดที่ผมเปิดไปนะครับ แล้วจากการที่ผมเล่นมาถือว่า skill นี่ค่อนข้างดีนะ skill คือโอ้โหเพิ่มความแรงมาเยอะมากแล้วก็ เพิ่มอัตราเร่งของในโตด้วยนะครับ ส่วนตัวรถเนี่ยถามว่าดีไหมแรงไหมผมให้ตัวรถเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยอยู่ในในระดับแบบดีเลยนะครับอัตราเร่งก็กลางๆถือว่าโอเคอ่ะเออโอเคอ่ะระยะในตัวก็ถือว่าเออใช้ได้อ่ะได้เลยนะได้ดีเลยนะแล้ว การเลี้ยวกันดีเนี่ยผมว่าดีนะครับการเลี้ยวกันอะไรเงี้ยดีนะครับส่วนการทำเทคนิคก็ดีครับติดง่ายครับส่วนข้อเสียหลักๆนะ เก็บในตัวยากนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่มีสัตว์เลี้ยงช่วยเก็บเอ็มแทงนะครับ ก็ อาจจะเล่นยากนิดนึงเพราะว่าเก็บในตัวค่อนข้างยาก <laughs> ค่อนข้างยากนะฮะคันนี้เออเก็บในตัวค่อนข้างยากนะฮะ โอ้ประมาณนี้เนาะ แล้วถ้าให้พูดดูรวมๆล่ะคันนี้ดีไหมนะ ก็ ถ้าให้พูดดูรวมๆสำหรับผมผมให้รถคันนี้ก็อยู่ในระดับที่ อ่ะพูดยังไงดีอะก็ ก็พอใช้ได้แหละแต่กึ่งกึ่งดีอะ ทำสองสี่สองใจอะดีดีหรือว่ายังไงพอใช้ได้ เออ ก็เป็นรถที่พอใช้ได้แล้วกันนะครับขอไม่อวยเลยนะจากความรู้สึกของผมเลยเป็นรถที่พอใช้ได้ครับ ไม่ได้ดีนะอยู่พอใช้ได้เกิดเกิดกึ่งกึ่งดีอะนะส่วนระยะ mini boost เนี่ยก็ไม่ได้ยาวอะไรนะครับก็ถือว่าอยู่ระยะ boost ก็อยู่กลางๆพอได้ boost ไม่แรงนะ boost ไม่แรงเพราะว่าไม่ใช่รถเลี้ยง boost เนาะไม่เหมาะเพราะสนามต้นเกมไม่เหมาะเพราะสนามเลี้ยง boost ละกันเหมาะเพราะสนามที่ใช้ในตัวเยอะๆนะครับในของตัวรถ คันนี้และวันนี้เราก็มารีวิว จบเพียงเท่านี้นะครับที่ผมสุ่มไปและทุกคนคิดว่ายังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ดีไม่ดีแล้วบอกกันได้ถ้าใครลองเล่นแล้วนะครับสำหรับผมรถคันนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้คือกึ่งเกือดีแล้วแต่ไม่ดีนะครับโอเคเนาะ